สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น WA 100 รุ่น 5 นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ลูกค้านิยมชมชอบกันอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเจ้าตัวรุ่น 5 ตัวนี้เนี่ยเขาจะได้โฉมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโฉมใหม่เกียร์ใหม่นะครับแต่ว่าข้อเด่นของเขาเนี่ยคือว่าเขายังคงความดูแลรักษาง่ายไว้อยู่นั่นเองนะฮะก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยยังคงเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาอยู่นะครับ ก็แน่นอนพอเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาเป็นปั๊มสายธรรมดาเนี่ยการดูแลการ maintenance เนี่ยก็จะยังทำงานได้ง่ายอยู่นะครับแต่ว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยก็จะได้ความไวความนิ่มเหมือนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับเป็นโฉมใหม่ระบบใหม่แต่ว่ายังดูแลง่ายอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ตามสไตล์ของรถตักที่เป็นตัว WA 100 แบบนี้นะเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่เนี่ย 1.2 คิวนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะบุ้งกี่เนี่ยก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่นะครับนี่นะฮะแขนเขินนี่ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีนะครับเป็นเนื้อเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางนะฮะตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนเป็น WA 100นะฮะเจ้าตัว WA 100เนี่ยขนาดยางที่เขาใช้งานเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ยาง 16.9 24 นะครับก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานของเจ้าตัว WA 100 ตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็ตามที่ได้แจ้งไปนะว่าเป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยตัวนี้นะฮะเขาจะเปลี่ยนจากเกียร์ torque ธรรมดานะครับมาเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนั่นเองนะครับแน่นอนเจ้าตัวนี้เนี่ยพอเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกปุ๊บเนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยจะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับเพราะว่าเป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะผลักหน้าผลักหลังใช้งานกันอย่างเดียวเลย ก็จะใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเกียร์กันนะฮะ นี่นะฮะหน้าตาลูกเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของสภาพเกียร์ของเขานะครับก็บอกได้เลยว่ามาแห้งนี่ประมาณนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยพัดลมของเขาก็จะเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะฮะจากรุ่น3นะฮะที่ถ้าเกิดท่านใดที่เคยเล่นมาเนี่ยตัวนี้นะฮะก็จะเปลี่ยนจากพัดลมที่เป็นสายพานรุ่นเก่านะฮะมาเป็นระบบปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่แบบนี้นะฮะก็คือแยกออกมาลูกหนึ่งเลยนะฮะไม่ต้องมาใช้สายพานดึงกำลังเครื่องยนต์เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยก็ดีมากๆนะเพราะว่ารอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนออโต้เลยนะครับหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของตัวรถเลยนั่นเองนะฮะไม่ได้หมุนเร็วตามรอบเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เนี่ยหมุนออโต้เลยนะครับก็ดีมากๆนะนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะเดี๋ยวเราลองไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งดีมากๆเลยนะครับสวยมากนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับหล่อมากสวยเดิมเลยนะฮะนี่นะฮะยิบเลยนะฮะคัสซีนี่สวยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับนี่นะฮะ นี่นะในส่วนของสภาพเครื่องฝั่งนี้เนี่ยก็มาสวยแห้งดีมากๆเช่นกันนะครับแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นะฮะก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเป็นเครื่องยนต์ direct นะฮะเป็นปั๊มสายนะฮะ manual ดูแลง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 4D102 นั่นเองนะครับก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานของเจ้าตัวนี้นะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปลองขับ test ปั๊ม test เกียร์กันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองในส่วนของระบบเกียร์ออโต้ให้ดูด้วยนะครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวตัดไปเลยครับนี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับนี่หน้าตาสวยหล่อมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับชึบ นี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ control ก็แน่นอนพอเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยส่วนมากนะฮะ control ก็จะเป็น control เดียวแบบนี้นะครับเป็นระบบ control เดียวนะนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์เป็นเกียร์ automatic อย่างนี้นะฮะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องมาคอยนั่งหมุนบิดเปลี่ยนเกียร์เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะ run เกียร์ออโต้ตามความเร็วของตัวรถเลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบแอร์เนี่ยก็แน่นอนนะฮะเย็นเจี๊ยบพร้อมลุยงานนะครับตัวนี้นะครับแอร์เย็นพร้อมใช้นะโอเคเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันก่อนนะครับ นี่นะฮะ นิ่มๆนะฮะกดตัวโดยที่ไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะนี่นะฮะในส่วนของปั๊มเนี่ยก็ถือว่าแรงดีมากๆนะแล้วก็จังหวะการยกแขนขึ้นลงเนี่ยก็ทำได้ไวตามไม้ตามมือดีปกตินะครับเนี่ยนะฮะนิ่มนะครับ เบามือมากๆนะเนี่ยนะครับ control นี่เบามือเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ปั๊มถือว่าแรงแล้วก็ทำงานได้ไวดีปกตินะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะฮะเนี่ยนะฮะแล้วก็ สไตล์การขับของเจ้าพวกเกียร์ปั๊มแบบนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับเกียร์ torque รุ่นเก่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเราใส่เกียร์โดยที่เรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ยนะฮะรถเขาจะไม่ไหลนะครับเนี่ยนะสังเกตผมใส่เกียร์แล้วแต่ว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะฮะรถก็จะไม่ไหลนะฮะเราต้องทำการเหยียบคันเร่งนะครับผมเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์นะครับเนี่ยนะฮะพอผมเหยียบปุ๊บเกียร์ก็จะทำงานแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เหยียบรถจะไม่ไหลนะครับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์การขับของเกียร์ปั๊มนะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าพวกเกียร์ปั๊มแบบนี้เนี่ยก็คือว่าพวก speed ต้นนะฮะของเขาเนี่ยมันจะทำได้ไวกว่าเกียร์ torque เนี่ยเยอะมากๆเลยนะเกียร์เขาเนี่ยจะแรงแล้วก็ทำงานได้ไวนะแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งของเขาเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีระบบช่วยชะลอความเร็วแล้วก็เบรกไปในตัวด้วยนะครับเนี่ยนะสังเกตนะฮะผมจะไม่ได้เหยียบคันเร่งนะฮะแต่จะใช้การชะลอความเร็วเอานะครับด้วยการผ่อนคันเร่งนะฮะนี่นะครับสังเกตนะครับพอผมผ่อนปุ๊บเขาก็จะชะลอความเร็วนะฮะแล้วก็หยุดอยู่กับที่ไปเองแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบของเจ้าตัวเกียร์ปั๊มแบบนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะเพราะว่าเวลาที่เราขับใช้งานกันทั้งวันปั๊บเนี่ยมันจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับเหมือนกับว่าเราใช้ขาเนี่ยแค่ข้างเดียวนะฮะตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้เขาเลยนะครับเนี่ยนะก็ใช้ขาข้างเดียวนะฮะเหยียบคันเร่งไปปุ๊บแล้วก็ผ่อนคันเร่งมาผ่อนคันเร่งรถก็จะชะลอความเร็วแล้วก็หยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับเนี่ยนะฮะปื๊ดความเร็วก็ปูดปาดนะฮะปั๊มพวงมาลัยก็นิ่มดีมากๆนะฮะเนี่ยนะครับปื๊ดนิ่มนะฮะ ปั๊มพวงมาลัยนิ่มนะครับ เกียร์แรงนะฮะไวนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะฮะเหยียบปั๊บพุ่งปุ๊บนะครับ <laughs> เนี่ยนะก็เป็นข้อดีของเกียร์ปั๊มนะครับก็จะไวนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เน้นความคล่องแคล่วเน้นความไวในการทำงานเป็นหลักเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะของเจ้าตัว WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมพร้อมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานแน่นๆแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับประตูรถตัก KOMATSU WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ